สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการ Dreamcast Gamer แล้ววันนี้ผมก็มาอยู่ในเกม warno นะครับก็วันนี้ ผมมาเล่นเป็นฝั่ง สภาพโซเวียตนะครับผม วันนี้ผมก็จะเล่นเป็น ปฏิบัติการงานบุญบั้งไฟ นะครับ โอเค ผมจะไปทางขวานะผม เล่นถนัดทางขวาสุดละด่านเนี่ย โอเค BMP
Отдавая честь офицеру, делаешь его целью для немцев.
โอ้ที่ขาดไม่ได้ ต้นเกมเลยดีไหม แต่มันแพงไปเอาสัก2คันก่อน ก็เครื่องบิน ปาล์มมา รถถัง โอเค รีคอน แล้วก็ AA หน่อยฮะ ตรงนี้ ทางตรงนี้ เหลืออะไรพอไหมเนี่ยทหารแล้วกัน โอ้โหอันนี้ไม่พอฮะ120ขาดอีก10 บาท ผมต้องการอยากจะเอาทหารที่มันมีเนี่ย 9K 9K 11 แต่สายนี้มัน เป็นสายสู้ระยะประชิดแต่ยานพาหนะมันเป็น BMP 2เอาไงดีวะทีนี้ โอเคเอา BMP 2นี่แหละ ไปพลางๆก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยสลับกัน ค่อยเปลี่ยนตำแหน่งเอานะ โอเค ลงตรงนี้ เรียบร้อยฮะ โอเค เครื่องบินมาทางนี้ เพื่อนเราไปอีกทางนะ นาปาล์ม โอ้เข้ามาเร็วมาก ตรงนี้
Орудия заряжены и готовы.
โอเค งานบุญบั้งไฟ ประเดิมหน่อย มี A โอเค โอ้โหฝั่งนี้โล่งเลยเดี๋ยวนะ เราต้อง defense
Слышу вас хорошо. Да, товарищ.
โอเคเขาเริ่มมากันแล้วนะฮะ ทิ้งเราตรงนี้เลย
Огонь! Да, товарищ.
เดี๋ยวฝั่งนี้นี่ค่อนข้างโล่ง ที่80
Чертова американская радиостанция не хочет работать. Артиллерия ждет приказа. Все снаряды израсходованы, товарищ.
โอเคหมดย้ายตำแหน่ง supply มา scout ไปส่อง
Ваше приказание, товарищ.
ตรงนี้เอา A มาสักหน่อยนะฮะ ผมกันไว้
Следим за небом.
แล้วก็ทหาร ตรงนี้
Слышу вас хорошо.
โอ้โหตรงนี้นี่ โล่งโจ้ง เดี๋ยวนะเอาจริงดิ เขาไม่มีใครเล่นฝั่งนี้เลยล่ะ ทั้งฝั่งผมทั้งฝั่งเขา เนี่ยแอนนาตรงนี้ศูนย์ ทั้งนั้น ยาเรยาเร ไปสิครับ ไป <laughs> ไม่มีใครก็ขอแล้วกันนะครับ โอเค บังไฟเรา เติมเสร็จแล้วยัง เรียบร้อยหมดละ มา ในนี้ ประเคนให้หน่อย มีทหารเข้ามา ได้ไหม ไปแล้วฮะ เดี๋ยวเอาสะพายย้ายตำแหน่งไว้รอเลยเผื่อถูกยิงสวน โอ้โห หนีกันจ้าละวัน โอ้ ถูกซุ่ม พระเจ้า โหมันดักจริงๆด้วย ก็ว่าอยู่ทำมันไม่น่าปล่อยให้โล่งขนาดนั้น แต่ผมมี recon อันนี้อยู่ ตัวนี้เกียนได้ตัวนี้เกียนได้ โอเคเดี๋ยวเราเอา ทหารมาลง ตรงนี้ มีรถอยู่ตรงนี้ฮะ บังไฟ ไปเขาต่อ ตรงนี้ต้องเอา รถมาหน่อย โอเคที่80 โอ้โหอารมณ์อารมณ์อารมณ์ ชิดชิดชิดเอเอ ได้ไหม โอ้ย nice เยี่ยมเลย อารมณ์ทัน แล้วแถมยิง AA ได้ด้วย <laughs> แหม ชาวโซเวียตนี่มันโซเวียตจริงๆ ถล่มมัน จรวดหมดหรือยัง โอเค ฝั่งเราดันมาแล้วนะ ที่80 F15 เรามีมิก มา จรวดหมดละ ถอย มาบุญบั้งไฟต่อ มาเติม supply จรวดหมดแล้วนะ โอเค ทีนี้ มารถบั้งไฟต่อ <laughs> สองคันยังไม่หนำใจ
213-й ждет указаний. Ничто не выживет. Чертова американская радиостанция не хочет работать.
เนี่ยเขาบุกมาละ
Разговорчики в строю.
โห เอบามด้วย BMP2 จะได้ไหม โอ้ย nice ยิงแม่นจัดๆเลย BMP2
Черт побери, я сухой. Лечу обратно.
แต่ ทำไมเราถึงดัน สกอร์มันไม่ได้ฮะ ข้างบนตรงนี้มัน โอเค ทหารเราขึ้นมา โอเคตรงกลางเมือง ยึดได้อยู่แต่ตรงนี้ ฝั่งนี้ มันยังไม่ได้ ไปแล้วฮะบังไฟเรา ระยะยิงไม่ถึงฮะ เขายิงใส่ที80โอ้ยโดนเจ็บอยู่ฮะถอยออกมาก่อน โอเค ชุดบังไฟ มาอีก ถอยออกมา เดี๋ยวเอา supply มาเพิ่ม เนี่ยเขายิงมาพอดี ดีนะถอยออกมา อ๋อเริ่มบุกครับ โอเคพวกนี้ค่อยๆเติม ย้ายตำแหน่งรอเลย โอ้ยไปใช่เอกับเอเอโอ้โหอยู่บนเขา อยู่บนเขา กระจายกระจายไปบนเขาเนี่ย ระเบิดลงด้วย บังไฟมาอีก ไปประเคนให้ไม่ยั้งเลย <laughs> โอ้โห ฝั่งนี้ยึดได้หมด
Ваши приказания? Пора! Пошевеливайтесь!
นาปาล์ม หย่อน มันยิงมาแล้วมันยิงมา เพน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  เพนออกด้านข้าง โอเครอดอยู่ครับ บังไฟเสริมมาอีก <laughs> เราไม่หวั่น โอเค น่าจะโดนอยู่บ้างแหละทหารอยู่ตรงนั้นอะ เขายิงไกลอยู่เหมือนกัน ข้างในป่าตรงนี้ เสริมเข้าไป ระเบิดคัตเตอร์โอ้มีจรวดตรงนี้ฮะระเบิดคัตเตอร์ลงไปเลย แล้วก็โอเคซู ฝั่งซ้าย ยังชิวๆอยู่นะ โอ้โห เขายิงมาแล้วเขายิงมาแล้ว วิ่ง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  ย้ายตำแหน่งย้ายตำแหน่ง โอ้ยเจ็บ โอ้แต่ตรงกลางนี่ก็หนักอยู่ฮะ โอเคเพื่อนเราเริ่มบุก ตรงนี้ได้
Внимание! Скоро буду. Выдвигаемся. Я еще вернусь.
ยิงได้ไหมเนี่ย
Бойцы, война в том направлении. Орудия заряжены и готовы. Огонь.
ไปบังไฟ โอเคมาช่วยตรงกลางหน่อยครับ
Ничто не выживет. Ждем координатов.
โอ้โห เจ็บจี๊ด โอเค ไปย้ายตำแหน่ง โอเค เอารถถังเราดันเข้ามา ดูเหมือนว่าตรงนี้จะ ค่อนข้าง เขายิงไม่โดนนะผมย้ายไปก่อน ตอนนี้ดูเหมือนจะค่อนข้างอันนี้แล้วล่ะ ยิงฮอน นาปามมาด้วย support เต็มที่ มาซูมา support เต็มที่ฮะ แต่ตรงนี้ไม่มีใครมาบุกจริง โอเคเติมจะลงจรวดอะไรให้พร้อม เอา supply ไม่ถึงอะ เติม ได้ไหม ถอยก่อนโอ้โหไม่ทัน AA เยอะมาก โอเค ช่วยตรงกลาง ยิงเอบาม เอารถถังมาเสริมนะ โอ้แต่ตรงนี้ก็มีเดี๋ยวนะ ทางกาสกา เอ้าเมื่อกี้ยังยึดได้ ทางกาสกามาช่วย โอเคบังไฟเรา ถล่มให้เละย้ายตำแหน่ง ถังไม่พอซื้อสะพาย นี่ตรงนี้เลย โอเคสกอร์เราเริ่มตีตื้นเข้ามาแล้วนะ จัดให้เข้าหน่อยดิในป่าเนี่ย โอ้ยนี่จรวดหมด โอเคสะพายมา ยิงได้2คันเองงั้นอย่าเพิ่งยิง เดี๋ยวรอให้เติมกันเต็มๆ โอ้ยถอยก่อนถอยก่อน ตรงนี้เยอะมาก รถถัง ยิงได้ไหม โอเคโดน ไม่พัง บีวีนั่นแหละ เอาให้มันได้อย่างนี้สิวะ โอเคพอยเราเริ่มกู้ขึ้นมาได้แล้วนะ ทังกัสกาสอยมัน โอเค A10 มา ประเคนเขาในป่าตรงนี้ฮะ อันนี้มาอะไรเนี่ย M557 ไอ M75 M577 เออ มาตรงนี้ โอ้โอ้ smoke มี ATGM ตรงนี้นะครับ เอ๊ะถอยออกมาถอยออกมา เอาฮอมาด้วยมา เต็มที่ เอารถถังมาเสริม ด้านข้างตรงนี้เยอะมากนะครับ เขาบุกกันมาไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆ supply มาซ่อม โอเคชนะ <laughs> โอเคครับ ก็ โอ้โหตายค่อนข้างเยอะนะบูลุยแหลกพอสมควร เดี๋ยวขอดูบั้งไฟเราหน่อย <laughs> ยิง M53 AM35 ได้ ยิงเอบามได้ นะฮะ โอเค M35 <laughs> ยิงเอบามได้ <laughs> ยิงเอบามอีกคันได้นะฮะ มีอีกไหม นี่ครับอ๋อนี่ ทหาร คือมันต้องโดนบ้างแหละ6คันอะ <laughs> เขาพยายาม ยิงปืนใหญ่มาใส่นะแต่ผมก็ หลบได้นะครับก็คือเห็นลอยมาแล้วก็ เคลื่อนย้ายทันที มันเคลื่อนเร็วนะครับผม เดี๋ยวนะมีอีกไหมเนี่ยท้ายๆนี่คือไม่เห็นเลยนะ มีปืนใหญ่ฝั่งเรา ยิงรถบรรทุกฝั่งตรงข้ามได้อยู่นะฮะ โหเดือดกันมากเลยตอนนี้บุกกันโหดมากแต่ฝั่งซ้ายผมนี่คือแบบโล่งจัดๆ <laughs> แต่เขาแบบโถมกันมาแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยผมก็เลยแบบ ถมคืน ตายเลยตายเยอะ ถ้าผมเล่น safe ๆกว่านี้มันก็ไม่ตายเยอะเท่าไหร่หรอก นี่อีกชุดหนึ่งอ๋อพังรถบรรทุก เหลืออีกไหมอ๋อนี่ไง ยิงทหารได้โอเคแล้วก็อันนี้ก็ AA นะครับสอย AA ได้ โอเคนะครับหมดละ <laughs> ปฏิบัติการงานบุญบั้งไฟนะครับผมโอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ก็ได้นะครับถ้างั้นผมขอตัวลาไปก่อนละกันสวัสดีครับ